สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
ขอเชิญญาติคุณอิ่น
หมอ
ขอเชิญญาติคุณอิ่นแก้ว ผิวร่วมชาติติดต่อในห้องฉุกเฉินค่ะ
หมอตรวจเสร็จแล้ว ตรวจเสร็จแล้วกำลังจะกลับบ้าน ตรวจเสร็จแล้วนะคะกำลังจะกลับบ้านค่ะ <laughs> เจาะเลือด ตรวจเสร็จแล้วกำลังจะกลับบ้าน หมอนัดรอบหน้าวันที่ สิบสี่ กุมภา นี่ สิบสี่ กุมภา ให้ยามาด้วย นี่ถุงยา <laughs> เห็นไหมคะถุงยา <laughs> ได้ยามาสามอย่าง เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว แต่ว่าจะแวะ แวะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่ก่อน ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้พ่อกับแม่ ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้พ่อกับแม่นะคะ เดี๋ยวเก็บยากัน เอายาใส่ถุง เก็บยาใส่กระเป๋า <laughs> ไปซื้อ เดี๋ยวไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่ ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้พ่อกับแม่ แล้วก็ ซื้อเค้กกล้วยหอมให้พ่อ พ่อชอบกินเค้กกล้วยหอม กลับบ้านแล้ว อุ้ย <laughs> รถตักแดด ตักแดด รถตักแดด ร้อน ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว ซื้อก๋วยเตี๋ยว หมดยังไม่รู้ สวัสดีค่ะ เส้นใหญ่ไม่ใส่ผักของยายสองถุง
โอ้ยมีหมูเปื่อย
ละ
ยายได้หมูเปื่อยสมใจเลยวันนี้
จ้ะ
สวยมากเลยกำลังตักไม่คิดถึงอยู่เลยนะเนี่ย
ละ
เห็นหมูนี่แล้วคิดถึงยาย
นึกว่ามาไม่ทันแล้วเนี่ย
คิดอยู่นะเนี่ย เออเลยเนี่ย นั่งคิดอยู่ว่าโอ้เห็นหมูเนี่ยนึกถึงยายจังเลยอ่ะ
เออ
กินไม่กิน หมูเปื่อยแล้วเนี่ย
สองถุงนะคะ ไม่ใส่ผัก
ยายไม่มาเหรอ
ไม่มาค่ะ